เรื่องบนท้องถนนครับเรานำเสนอแล้วก็รณรงค์กันมาตลอดนะครับเวลาที่ขับรถขับราเวลาที่ได้ยินเสียงไซเรนได้ยินเสียงสัญญาณของรถพยาบาลเราก็ต้องหลบเออเราก็ต้องหลีกทางใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่มอเตอร์ไซคันนี้ครับคุณผู้ชมเพราะนอกจากจะไม่หลีกทางให้รถพยาบาลแล้วยังไปขับขวางหน้าเขาแล้วก็หัวร้อนใส่อีกไปดูภาพเหตุการณ์บางช่วงครับ
ไม่ต้องกลัวครับผมมีกล้องหน้ารถครับพี่พี่ไม่ต้องกลัวครับให้บนรถครับพี่ผมมีกล้องหน้ารถอยู่ครับ เชิญเลยครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่ฮอนด้าเวฟครับไม่ต้องกลัวครับฮอนด้าเวฟหนึ่งกอไก่ยอหญิงครับ
นี่ครับคุณผู้ชมทำอะไรของเขาก็ไม่รู้นะฮะนี่เป็นกล้องหน้ารถของรถกู้ชีพนะครับแล้วก็โพสต์คลิปนี้ลงในโลกออนไลน์พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าชี้หน้าพอทนขวางฉันทำไมจุดประสงค์คุณพี่คืออะไรผมไม่รู้หรอกผมมีคนไข้บนรถไม่งั้นคงไม่มาเปิดไฟเปิดเสียงหรอกคือเหตุการณ์นี้จะเห็นนะครับว่ามอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนอกจากจะไม่ยอมหลบรถกู้ชีพแล้วทั้งทั้งที่เลนซ้ายก็ว่างนะครับ
ค่ะ
ไม่หลบนะครับ
อืม
คือขวางทางอ่ะ แล้วก็ยังมาหัวร้อนชี้หน้าหาเรื่องรถพยาบาลอีก ทีมข่าวสอบถามไปยังคนโพสต์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่รถมูลนิธิสยามรวมใจเล่าว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยกำลังรับผู้ป่วยติดเตียงที่มีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงจะไปส่งที่โรงพยาบาลย่านรามอินทราแต่กลับมาเจอกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาปาดหน้าแล้วก็อย่างที่เห็นนะคือจังหวะแบบบางช่วงเนี่ยคือกีดขวางชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม
พอรถพยาบาลเนี่ยแซงขึ้นไปช่วงก่อนหน้านี้นี่คือช่วงแรกนะ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือขี่มาปาดหน้าเขาอะแล้วก็ขวางทางแบบนี้เลนซ้ายว่างไม่ยอมหลบ จนมีจังหวะที่รถพยาบาลแซงขึ้นได้รถพยาบาลก็แซงนะครับจนแซงไปแล้วรถไปติดไฟแดงตรงนี้ปรากฏว่ามอเตอร์ไซคันนี้มาปาดหน้าแบบนี้อีกเนี่ยแล้วก็จอดนิ่งๆทำไปเป็นมองหน้านะฮะ
โอ้โฮ จอดเลยนะ
เออ แล้วคนขับรถกู้ชีพเนี่ยผมถือว่ามีไหวพริบนะ
ค่ะ
ไม่ลงไปต่อล้อต่อเถียงเพราะว่าคนไข้ก็มีอยู่บนรถประกาศเลยตรงนั้นเลยรถก็จอดอยู่ชาวบงชาวบ้านก็อยู่แถวนั้นก็ประกาศออกลำโพงเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวครับพี่กล้องหน้ามันรถมีมีหลักฐานทุกอย่างบนรถเนี่ยมีผู้ป่วยด้วยก็เลยทำให้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ยเห็นท่าไม่ดีขี่หลบหนีไป
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ส่งผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อยก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ลาดพร้าวเป็นหลักฐานนะครับแล้วก็อยากจะฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยช่วยหลบหลีกหน่อยรบกวนหน่อยให้ทางรถพยาบาลสักนิดหลบซ้ายหลบขวาก็ได้แล้วแต่จังหวะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยในรถมีผู้ป่วยหนักเจ้าหน้าที่จะได้ส่งถึงมือแพทย์อย่างทันท่วงทีครับ
อืม เรื่องนี้ในโลกออนไลน์คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะเลยนะคะพาคุณผู้ชมมาดูข้อกฎหมายกันบ้างค่ะสำหรับการขับรถกีดขวางรถพยาบาลฉุกเฉินมีความผิดพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสอง พันห้าร้อยห้าสิบ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท และหากขับรถในลักษณะเข้าข่ายเป็นการกีดขวางรถพยาบาลฉุกเฉินอาจจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งผู้ที่ขับรถตามหลังรถพยาบาลฉุกเฉินซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในระยะต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร ก็มีความผิดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ
ครับ ไปกีดขวางรถพยาบาลมีความผิดชัดเจนแต่ถ้าเกิดรถพยาบาลขับไปแล้วคุณอยากจะฉวยโอกาสอะอยากจะไปเร็วด้วยขอตามเข้าไปหน่อยอันนี้ก็มีความผิดเช่นเดียวกัน
อืม อ่าใช่ ค่ะ
นะครับ